วัสดีทุกคนครับโหลมแรงมาก เป็นไรอะ
<chuckles>
อะไรเข้าตา
ผงเข้าตา
โอ้ เป็นพี่เสือธนพลนะผงที่เข้าตา
<chuckles> สวัสดีค่ะทุกคน พิมพี Crew Journey นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในสวนที่ชินจูกุนะคะ ก็คือชินจูกุเลยนะคะ
ชินจูกุเกียวเอ็น National Park ไง จำได้จำได้สวนนี้ใหญ่มากนะครับ
National Park เลยนะ
มีคนเข้ามาอยู่ในสวนเนี่ยเยอะมากเพื่อเป็นการพักผ่อนเอ่อพาลูกมาเดินเล่นนะครับ เป็นกิจกรรมง่ายๆที่แบบ เฮ้ย แฟนเฟิร์นนี่ดูดิ ข้างในอ่ะ คนเยอะมากผมว่าในเนี้ยมีมากกว่าแบบหลายพันคนนะครับ
น้องเด็กอนุ
ที่เข้ามาในตอนนี้นะ แล้วแต่ละคนเสียค่าเข้านะจ๊ะ
อืม
คนละ ห้าร้อย เยนนะครับ ผู้ใหญ่ ห้าร้อย เยน เด็กอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเข้าฟรีนะครับ เมื่อกี้อ่านป้ายแบบคร่าวๆน่าจะเข้าฟรีนะครับ แต่ว่า
แล้วก็ถ้าอายุสูงอายุก็ สองร้อยห้าสิบ เยน
อ๋อ ลดครึ่งราคานะครับ
อืม
เออ
ไว้มาใหม่ตอนอายุ หกสิบ
คนเพียบเลยนะครับ คนเยอะมาก ไม่น่าเชื่อ เก็บตังค์แล้วคนยังเข้ามากันขนาดนี้นะครับ
มีร้านข้าว แล้วก็อันนี้ร้านไอติม แล้วก็ขนมเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นจุดๆเลย
แต่วันนี้ที่เราจะมาคือ
Starbucks
<laughs>
<laughs>
ตัวเท่านี้ใครจะเห็น มันเป็นคุณภาพชีวิตที่เราหาที่ประเทศเราไม่ได้เว้ย
แม่พาน้องๆมากินข้าวใต้ต้นไม
ทุกคน ประเด็นคือทุกคนพร้อมจ่ายเงินเข้ามา
้ <chuckles>
แล้วอากาศดีอ่ะ โหแม่งแค่นี้ก็สุดแล้วเปล่าวะ
เนื่องจากมันเป็นอุทยานแห่งชาติ มันเหมือนเป็นที่ที่ทุกคนมาแบบ hang out พักผ่อนหย่อนใจเดินเล่นมานั่งอ่านหนังสือมาปิกนิกเด็กๆอนุบาลน้องๆเนอร์เซอรี่
มีเวลามาเหอะ จริงอากาศดีมาก แต่หลังจากนี้มาไม่ได้นะ อากาศร้อน
ก็นี่ไงคนข้างหน้าถอดเสื้อแล้วทุกคนถ้าเผื่อว่า
<laughs> อุ้ยที่รักดูผู้ชายถอดเสื้อเหรอ เฮ้ย
ผู้หญิงผู้หญิง
เฮ้ย ผู้หญิงเหรอ
<laughs> คือทุกคนสามารถ grab อาหารจากร้านมินิมาร์ทนะคะ แล้วเข้ามานั่งเล่นนะ ดื่มเครื่องดื่มของเรา แซนด์วิชของเรามานั่งริมแม่น้ำตรงนั้นก็คือจบอะฟิน
โอ้โห โอ้โห my god คือแม่งต้องเข้าคิวอ่ะ นี่เราก็ต้องล้มเลิกไปนะครับ เพราะว่า
ต้องมาเช้าๆกว่านี้เหรอ
เออยังไม่ได้กินข้าวเลย เดี๋ยวไปหาอะไรกินข้างหน้าดีกว่าพิมพ์ คืออยากรู้เลยอ่ะ ค่าเช่าที่เขาเท่าไหร่
ว่า <laughs>
<laughs> แบบแม่งมาเปิดคืออยู่ใจกลางสวนเลยนะเว้ย
เราก็ไม่ได้สายต่อคิวใช่ไหม เราก็ไปกินอย่างอื่นก็ได้
ขนาดวันนี้วันศุกร์นะ ไม่ใช่วันหยุดนะครับ เอ้ยหรือว่าวันนี้วันหยุดของเขาพิมพ์ แล้วเราไม่รู้อะไรอย่างนี้เปล่าวะ วันนี้วันศุกร์ที่หกนะครับ เม้นมาบอกหน่อยว่า เอ้ยมันเป็นวันหยุดเขาเราจะได้ เออทำใจว่า อ๋อ วันนี้วันหยุดกูไม่รู้เรื่องเองที่มาวันหยุดของเขานะครับ อยากจะถามทุกคนหน่อย เวลามาเที่ยวเนี่ย ชอบที่จะออกเช้าหรือว่าออกสาย คือก่อน <laughs> อยู่ดีๆก็มีเด็กญี่ปุ่นมาอยู่ข้างๆเต็มเลยนะฮะ บอกว่าไปตรงนู้นดิ พี่กวนพี่เขา บอกไปตรงนู้นกันเถอะกวนพี่เขาอยู่ เด็กเขาบอกว่าทำไมมึงไม่ไปกูจะเล่นแถวนี้ <laughs> เม้นต์มาบอกหน่อยชอบออกเช้าหรือออกบ่ายๆคือผมอะก่อนหน้านี้ชอบออกเช้ามากเพราะว่าไม่อยากมาเจออะไรแบบนี้ไงถ้าร้านดังๆหน่อยก็จะอ่ามีคนต่อคิวแล้วอย่างเมื่อวานนี้เราไปเอ่อร้านเนื้อเนื้อปิ้งบนหินเนาะ
ใช่
เออเปิด สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่งแม่งต่อแถวแบบจากชั้นสองลงมาชั้นหนึ่งแล้วอะผมแบบเป็นสายออกเช้าไงแล้วแต่ว่าทริปนี้เนี่ยอ่ะอยากจะพักผ่อนหน่อยไม่ได้อยากพักผ่อนหรอกกูตัดคลิปตัดแบบช่วงประมาณสักตีสี่ <laughs> กูมาตัดคลิปตีสี่นอนเสร็จตื่นประมาณเก้าโมงสิบโมงเอามาตัดต่ออีกหน่อยนึงแล้วอัพโหลดอัพโหลดเสร็จปุ๊บก็ ก็อาบน้ำเตรียมตัวไปข้างนอกชีวิต สามสี่ วันนี้ก็จะวนๆอยู่อย่างเงี้ยแหละไม่ได้รู้สึกเหนื่อยอะไร <laughs> ขอเล่าถึง defect ของเมียหน่อยหูเมีย มีรูตรงนี้เมียไม่ได้ไปเจาะนะแต่มันเป็นรูธรรมชาติซึ่งรูนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ
ท่อ
เอาง่ายๆเออมันเป็นท่ออยู่ข้างในด้วยแล้วเชื้อโรคมันสามารถที่จะเข้าไปได้ วันนั้นไปเลียหูเมีย <laughs> ต้องบอกเขาบอกว่า <laughs> ไม่เป็นไรกูพูดไปแล้วเอาไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นการเลียหูแล้วมันเกิดแบคทีเรียอะไรข้างในหรือเปล่าหูเมียอะไรมีไขมันอยู่ตรงนี้แล้วก็ต้องไปหาหมอให้พยาบาลกดเอาไขมันออกอ่ะไม่ใช่เฉพาะพิมพ์นะที่เป็นคือก็มีคนเป็นแบบนี้มันเป็นธรรมชาติ
เรีย ใช
แล้วอ่ยากจะให้ระวังไว้ด้วยพวกเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยมันเข้าไปง่ายคือถ้าใครรักษาความสะอาดก็คงโอเคอ่ะแต่นี่มันไม่ค่อยรักษาความสะอาดเท่าไหร่
<laughs> สกปรกอะ เธอพูดเหมือนฉันดูแบบว่าสกปรกไปเลยอะ
<laughs> ไป
เสียใจเพราะว่ามันหิวแล้วมันก็ต้องออกแล้ว
ไปหาอะไรกินข้างนอกกัน
มันควรจะแบบเนี่ยที่เนี่ยเขาสามารถมา spend time ได้แบบครึ่งวันเต็มวันเลยก็เตรียมของกินมาเลย เมื่อกี้ลองว่าออกมาแล้วจะกลับเข้าไปใหม่ได้ไหมโดยใช้บัตรนี้แบบออกมา grab ของอะไรอย่างงี้ มันขึ้นสีแดงไม่ได้ห้ามเข้านะ
ไม่ได้นะจ๊ะ
นี่คือที่ไหน
นี่สตาร์บัคพิมพ์
อันนี้ก็ได้เหรอเอ้ยนี่ไงอยากกินเมนูนี้
นี่เหรอสตรอเบอรี่เหรอเอาไปดิไปดิ
เออ เดี๋ยวกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
ตั้งแต่มาถึงญี่ปุ่นยังไม่ได้กินปิ้งย่างเลยนะแล้วก็
ใช่ เมียก็บ่นอยากกินปิ้งย่าง
คือ ก็มาจบร้านนี้ร้านนี้ก็ไม่ได้ตามใครบอกนะ <laughs> กูเดินผ่านมาแล้วกูก็เออร้านนี้น่ากินดีก็เลย
อืมกลิ่นหอมแล้วคนเยอะอืม
เข้ามานะครับแล้วก็นี่เขามีอยู่สองชั้น เมื่อกี้ขึ้นมาข้างบนคึกคักเชียวนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้มีเตาปิ้งที่แบบติดโต๊ะมานะเขาเป็นเตาแบบนี้เลย
ยกมาเป็นฐาน
ยกมาเป็นถาดๆทุกโต๊ะได้แบบนี้หมดและเซว่าเขามีเซต lunch ใช่นะครับมีอยู่เจ็ดเซตด้วยกันก็จะมีเนื้อมีไก่เฮ้ยพี่ว่าร้านนี้ก็น่าจะโอเคนะ
ๆใช
เพราะว่าเขามีน้ำจิ้มเครื่องเคียงทำขายเอง
่ อ๋อขายอ๋อ
อันนี้รวมมิตรเรกูล่า อันนี้เป็น
Beef barbecue box
ปึ๊บ
อืม
พร้อมรบ มันไม่ได้นุ่มละลายนะ
เธอชอบเพราะว่าเธอชอบเคี้ยว
พันแปด
พันสี่พันสี่
พันสี่พันสี่
เอายกเตาไปกินในสวนได้ไหม
ถ้าเธอยกเตาไปกินในสวนอะอาทิตย์หน้าแม่งมีภาษาไทยขึ้นมาแล้วอะ อืมนั่นมือสั่นหรือว่าเนื้อสั่น
เนื้อสั่น
มือยายสั่นนะเนี่ย
เราก็ โปะพริกไปด้วย
ไหนพริก
นี่
ว้าว ร้านมันมืดๆหน่อยนะ
ข้าวเลย
พูดจะลุกไปเช็คบิลแล้วแม่งมีเหลืออยู่ในนี้ชิ้นหนึ่งว่าเอ้าซะงั้นน่ะ
เกือบจะขอยืมเตาข้างๆขอปิ้งหน่อย
งานละเมียเจอ cash only ไปอีกแล้ว เท่าไหร่อ่ะ สี่พันหกสิบ เยนเธอมีหกสิบ เยนป่ะเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะไม่ต้องกลัวนะโชชูคัน ร้านนี้
คนก็มาเรื่อยๆเลยอ่ะ
อร่อยดีนะ
อืม
ใช้ได้ผมว่า not bad เลยเมื่อกี้สองคนกินไป สี่พัน เยนก็
พันกว่าบาท
พันประมาณพันนึงอะนะครับเอ้ยราคาดีโอเคเลยแนะนำให้สั่ง
พันหนึ่ง อืม
mix จะได้กินหลายๆอย่างจะได้รู้ว่าเอออันไหนอร่อยจะไป Ginza แล้วไปกินที่
กินซ่าเลยอืมยังย่อยอยู่เพราะว่าเนี่ย
Starbucks ที่ Ginza หรือว่าจะไป Starbucks แล้วก็กินที่
เรา
Ginza หรือว่าจะ <laughs> มาโผล่ Ginza อีกแล้วครับ
เมีย pop up ขึ้นมาอยากไป Brand Off ร้านกระเป๋ามือสองไปเดินดูชื่นชมเล่นๆชื่นชมเล่นๆนะ เล่นๆสวยๆดูเล่นๆ ค่ะ
เบบี้เหมือนคนวิ่งจริงๆเลย เก่งว่ะ
รักสั่งเหรอ
ใช่จะสั่งนะ
อันนี้ป่ะ
ใช่
เออทำไมข้างในเย็น
อืม อืม เข้มข้นมากเลยอ่ะมีเรื่องหนึ่งที่เพิ่งรู้เมื่อเช้านี้เลยตั้งใจไว้แล้วว่าจะไปอากิฮาบาระ
อืม
แล้วก็คิดว่าเออมันอยู่ไกลว่ะ ก็เลยไม่ได้คิดถึงมัน
รู้ได้ยังไงว่ามันไกลยังไม่ได้เปิดแมป
ไม่ได้หาด้วยไงปรากฏว่าถัดจากสถานีโรงแรมไปแค่สถานีเดียว
อุเอโนะไปอากิฮาบาระง่ายจะตายปกติเราอยู่แถวชิบะ
อืม เราก็เลยไม่เชี่ยวในเมืองเออปกติเราอยู่ข้างนอกรอบนอกอากิบะมันก็จะ ก็ของเล่นอะ
ใช่มัน
นอกจากเราจะแยกกันเดินแต่ว่าพอถ้าพี่ไปเดินพี่ก็ไม่รู้จะไปเดินที่ไหนอยู่ดีคือคือก็ไม่ได้มีจุดหมายแต่แค่แบบเอออยากไปอากิบะ
อยากไปเดินเล่นเพลินๆดูดูอัปเดตสินค้าแค่นั้นแต่ไม่ได้ไม่ได้มีเป้าหมายแต่พิมพ์มาเอออยากจะมา Ginza เพื่อที่จะมากินร้านนี้อะไรอย่างนี้มันก็คือเป็นช่วงของอายุวัยการนอนการเที่ยวสไตล์ต่างๆความชอบสถานที่แหล่งก็คือพอเมื่อก่อนเนี้ยเดิน Ginza ก็รู้แบบ รู้สึกว่า ไม่สนุกอะเดิน Ginza ไม่สนุกเดินฮาราจูกุสนุกชิบุระชิบูย่าสนุกแต่พอตอนนี้รู้สึกว่าเออเราเสพตรงนั้นมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเออวุ่นวายอยากสงบเดิน Ginza ก็เออก็ดีเว้ยเนี่ยมาเดินสองวันเลย
ก็ตอนนี้นะครับ เราตัดสินใจว่าเราจะไปซื้อเอ้ยเราจะมาซื้อของกิน แล้วก็ ไปที่ห้อง
ยังไม่ได้เข้าห้างเลยตั้งแต่มาเนี่ย ปกติก็จะชอบเข้าห้างแล้วก็มาที่ชั้นใต้ดิน
ฉลอง พวกชั้นใต้ดินของห้างนี่คือสวรรค์เลยนะ
พี่สันอยากกิน
เอานี้อันหนึ่ง แบ่งกันคนละครึ่งเขาเก็บได้แค่วันนี้เท่านั้น
เอานี้เลยใช่ไหม
ก็ต้องกินเลย
อืม
ก้อนเท่านี้ แล้วดูถุงที่ได้มา
สามร้อยเยน
ถุงก้อนใหญ่เลย สามีปวดหลังนะครับ ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ได้นะก็ให้ภรรยาหิ้วเป้แทน
นี่ก็ขนาดทริปนี้คือนอนทั้งวันออกบ่ายโมงบ่ายสี่โมง ออกแล้วก็กลับมานอนพักโรงแรมนี่ปวดหลังเนี่ย
อ่าแม่บ้านเสร็จอะไรคะ
เพราะว่าอยากกินข้าวหน้าเนื้อแบบเนื้อแบบเป็นติดมันแบบเล็กๆแบบเนี้ยโอเค
มีเลือกก็ให้เมียเลือก
<laughs> อันนั้นมันดูไม่ไหม้
อ้าวมันลดราคาสองร้อยเยน
ลดให้สองร้อยไง
อ๋อ ส่วนใหญ่ประมาณทุ่มหนึ่งเขาก็จะลดนะ
อืม
แต่นี่ยังไม่ถึงเลย เขาบอกว่าอันนี้เขาเอามาโชว์ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว <laughs>
ที่เรานั่งรอดิเดี๋ยวลงไปอีกห้าร้อยเยน
เรียบร้อยแซลมอนโรลครับ นี่ คุณป้าใจดี กำลังหาถุงอยู่เลย
ขอบคุณนะคะคุณป้า
อาริกาโตโกไซมัสกำลังหาถุงใหญ่พอดีเลย
กำลังแบบว่าเอ๊ะจะไปขอร้านนู้นเหรอขอคุณป้านี่คนญี่ปุ่นเนอะเขาเห็นพิมพ์ถืออย่างนี้แล้วเขาคงแบบมองๆอยู่เนาะเราก็ไม่ได้อะไรสื่อสารว่าอะไรเนาะป้าแบบหยิบถุงนี้ซึ่งจริงๆแล้วป้าขายแค่นี้ ของป้าแค่นี้แล้วใส่มาให้เท่านี้ปวดหลัง
โอ้ลุง <laughs> คือหิ้วเป้มา สามสี่ วันเนี่ย ผมหิ้ว เอ เจ็ด สี่ ไปด้วยนะครับ แล้วคิดถูกที่ไม่ได้เอามันไปด้วยนะครับ คือเราหิ้วแบบนี้มา ห้า วันนะครับ มันคือพิมพ์บอกว่ามันควรจะเปลี่ยนอิริยาบถด้วย หมายความว่า เอ่ออาจจะแบบต้องเอากระเป๋ามาสองใบ มี cross body บ้าง บางวันใช้เป้บ้างอะไรเงี้ยมันน่าจะสบายขึ้น แล้วก็น่าจะแบบเปลี่ยนอิริยาบถได้ดีขึ้นนะครับ ทุ่มครึ่งเราก็ grab อาหารมาจากห้างมัตสึยะ Ginza แล้วก็มี
อยาก
ป๊อปคอร์นดูหนังคืนนี้ฮะ
เออจริงๆแล้วใจก็อยากเข้าพวก convenience store แบบเนี้ยเราแกร็บของมากินก็อร่อยแล้ว
สามวันนี้ถือว่ากินครบจบ เพราะว่ามาญี่ปุ่นเนี่ย ซูชิ ราเมงเอ่อยากินิกุ เนื้อย่าง ฟินและครบๆนะครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเนี่ยไปกินข้าวกันแล้ว
แต่ยังไม่จบเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้การเดินทางกลับไปที่สนามบิน
เราสองคนไปกินข้าวก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ